สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง JWN เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุดถึงคิวประยุทธ์ กมธ.ปปช.กัดไม่ปล่อย ตามจองเวรบ้านพักประยุทธ์ ยกคำพิพากษาศาลตำแหน่งไม่ได้อยู่ในเขตทหารทั้งหมด โดยเมื่อวันที่ 17 มิถุนายน ที่รัฐสภานายธีรชัยพันธุมาศ สส.บัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล ในฐานะโฆษกคณะกรรมาธิการ การป้องกันและปราบปรามการทุจริตประพฤติมิชอบ หรือกมธ.ปปช.ได้แถลงภายหลังการประชุมกมธ.ว่าเรื่องประเด็นบ้านพักหลวง นายกรัฐมนตรี กมธ.เคยเตรียมที่จะไปลงพื้นที่ดูบ้านพักหลวงแต่ขณะนี้อยู่ในช่วงโควิด จึงไม่สะดวกที่จะลงพื้นที่ และติดปัญหาตำแหน่งของบ้านพักนายกว่าเป็นที่อยู่ในเขตของกรมทหารราบที่ 1 รักษาพระองค์ ซึ่งโอนย้ายไปแล้วหรือไม่ แต่ดูจากคำพิพากษาของศาลรัฐธรรมนูญแล้ว ก็ยืนยันว่าไม่ได้อยู่ในเขตนั้นทั้งหมด นายธีรชัยกล่าวต่อว่า โดยกมธ.ได้เชิญผู้ว่าการไฟฟ้านครหลวงและผู้ว่าการประปานครหลวงมาชี้แจงถึงการจ่ายเงินค่าไฟว่าจ่ายอย่างไร ซึ่งได้ถามไป2ประเด็น 1. การขอใช้ไฟฟ้าในนามหน่วยงาน 2. ยื่นขอใช้ในนามบุคคล แต่ทางผู้ว่าการไฟฟ้านครหลวงไม่สามารถตอบได้ว่าบ้านพักนายกเป็นบ้านเลขที่ใด ทั้งที่ในคำพิพากษาของศาลรัฐธรรมนูญได้ยืนยันว่ามีบ้านพักมีเลขที่ชัดเจน 253/54 แต่ทางฝ่ายผู้ว่าการไฟฟ้าตอบว่าไม่ทราบ โดยให้เหตุผลว่าในระบบชื่อไม่มีชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นเจ้าของบ้านดังกล่าว และในหน่วยงานกรมทหารราบที่ 1 ไม่ได้ระบุไว้ แต่กลับพบว่ามีบ้านเลขที่ 253/54 อยู่ 4 ราย ซึ่งตั้งอยู่ในเขตสะพานสูงยานนาวา ลาดกระบังและบางนา ไม่ใช่บ้านพักทหาร ไม่มีข้อมูลการใช้ไฟฟ้าในบ้านเลขที่ 253/54 ในกรมทหารราบที่ 1 ซึ่งการไฟฟ้านครหลวงจะทราบข้อมูลเพียงการเกิดหรือดับของไฟฟ้าในบ้านพักเท่านั้นแต่ไม่ทราบบ้านเลขที่ จึงยังไม่ทราบว่าหน่วยงานรัฐวิสาหกิจที่ให้ข้อมูลจะยืนยันการตรวจสอบการใช้จ่ายเป็นสิ่งของที่เกินกว่ากฎหมายกำหนดหรือไม่ นายธีรชัยกล่าวต่อว่านอกจากนี้ยังไม่สามารถตรวจสอบยืนยันยอดค่าไฟแต่ละเดือนของบ้านพักนายกในกรมทหารราบที่ 1ที่ส่งไปยังหน่วยงานเบิกจ่ายภายในอีกด้วยทั้งที่มีเจ้าหน้าที่มาจดค่ามิเตอร์ถึง 7 รายจะไม่ทราบเลยหรือว่าบ้านพักนายกในกรมทหารราบที่ 1อยู่ตรงไหนทั้งที่มีคนจดมิเตอร์ถึง 7 คนเรื่องนี้จึงเป็นเรื่องที่แปลกเพราะเราถามไปแต่ไม่ได้คำตอบอาจเป็นเพราะอำนาจรัฐต่างๆทำให้ไม่กล้าอย่างไรก็ตามทางกมธ.จะเชิญเจ้าหน้าที่ 7 คนที่มาจดมิเตอร์ในกรมทหารราบที่ 1มาให้ข้อมูลว่าบ้านพักนายกขึ้นอยู่กับระบบใดนายธีรชัยกล่าวด้วยว่าสำหรับการชี้แจงของการประปานครหลวงก็ได้ชี้แจงเช่นเดียวกับการไฟฟ้าที่ไม่สามารถให้รายละเอียดของบ้านพักได้และไม่พบชื่อพลเอกประยุทธ์เป็นเจ้าของบ้านพบเพียงชื่อของภรรยานายกรัฐมนตรีเท่านั้นอย่างไรก็ดีกมธ.จะตรวจสอบบ้านพักนายกรัฐมนตรีต่อไปแม้จะเป็นเรื่องที่ยากลำบากให้เปิดเผยรายละเอียดยืนยันว่าจะไม่ปล่อยเรื่องนี้ให้ผ่านไป ถึงเวลาแล้วล้างบางสวล็อกโหวตประยุทธ์ เกมแก้รัฐธรรมนูญเตรียมออกสตาร์ทอีกรอบในการประชุมรัฐสภาสามัญฤดูกาลใหม่หลังจากสมัยประชุมที่แล้วเกมแก้รัฐธรรมนูญปิดฉากไปด้วยการถูกคว่ำไปอย่างไม่ใยดี มาคราวนี้พรรคพลังประชารัฐปักหมุดแก้ไขรายมาตราแทนส่วนพรรคฝ่ายรัฐบาลที่อกหักแก้ไขรัฐธรรมนูญในยกแรกอย่างพรรคประชาธิปัตย์พรรคชาติไทยพัฒนาพรรคภูมิใจไทย ก็กอดคอเป็นพันธมิตรเตรียมเดินหน้ายื่นร่างแก้ไขใหม่เช่นเดียวกับ6พรรคฝ่ายค้านกระทั่งวันนี้เกมแก้รัฐธรรมนูญถูกแบ่งเป็น4ก๊กเตรียมเสนอเข้าสู่การพิจารณาของรัฐสภา ก๊กแรกคือพรรคพลังประชารัฐโดยไพบูลย์ นิติตะวันรองหัวหน้าพรรคชงแก้ไขรายมาตราแทนแก้ไขทั้งฉบับแบ่งเป็น13มาตราใน5ประเด็นคือประเด็นที่1แก้ไขเพิ่มเติมหมวด3สิทธิและเสรีภาพแก้ปัญหากระบวนการ primary vote ของพรรคการเมืองประเด็นที่2แก้ไขระบบการเลือกตั้งใจความหลักให้บัตรเลือกตั้ง2ใบ มีสสแบ่งเขต400คนสสบัญชีรายชื่อ100คนตามรัฐธรรมนูญ 2540 และ 2550 ฉบับแก้ไขเพิ่มเติมในยุครัฐบาลอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ประเด็นที่3แก้ไขเรื่องการพิจารณาพรบงบประมาณมาตรา 144 ซึ่งเดิมมีปัญหากระทบต่อการทำหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ของรัฐที่เกี่ยวข้องกับการจัดทำงบประมาณ ประเด็นที่ 4 แก้ไขอุปสรรคในการทำงานของสสและสวให้สามารถติดต่อส่วนราชการ หน่วยงานของรัฐ และเจ้าหน้าที่ของรัฐ เพื่อช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ได้ ประเด็นที่ 5 อำนาจวุฒิสภา แก้ไขบทเฉพาะกาล มาตรา 270 ให้สสร่วมมีหน้าที่ และมีอำนาจติดตาม เสนอแนะ และเร่งรัด การปฏิรูปประเทศจากเดิมที่ให้สวทำหน้าที่เพียงฝ่ายเดียว ประชาธิปัตย์ ภูมิใจไทย ชาติไทยพัฒนาผนึกกำลังกัน ก๊กที่ 2 พรรคร่วมรัฐบาล ประกอบด้วยพรรคประชาธิปัตย์ พรรคภูมิใจไทย และพรรคชาติไทยพัฒนา โดยมีพรรคประชาธิปัตย์เป็นเจ้าภาพ ในการยกร่าง แก้ไขรัฐธรรมนูญใน 6 ประเด็นประกอบด้วย 1 แก้ไขมาตราว่าด้วย สิทธิของประชาชน สิทธิในกระบวนการยุติธรรม สิทธิที่ดินทำกิน สิทธิผู้บริโภค และสิทธิชุมชน เหมือนรัฐธรรมนูญ 2550 2. ระบบเลือกตั้งให้มีสสเขต 400 คน สสบัญชีรายชื่อ 100 คน เลือกตั้งโดยบัตรเลือกตั้ง 2 ใบ 3. บุคคลที่จะเสนอตัวเป็นนายกรัฐมนตรีในสภาจะต้องเป็นบุคคลที่อยู่ในบัญชีนายกรัฐมนตรีที่เสนอจากพรรคการเมือง หรือต้องเป็นสสเพราะถือว่าได้ผ่านการตรวจสอบและผ่านการเลือกจากประชาชนมาแล้วส่วนหนึ่ง และแก้มาตรา 272 ไม่ให้อำนาจสวเลือกนายกรัฐมนตรี 4. แก้ไขมาตรา 256 ว่าด้วยกระบวนการแก้ไขรัฐธรรมนูญกำหนดให้ใช้เสียงรับหลักการไม่น้อยกว่า 3 ใน 5 ของจำนวนสมาชิกรัฐสภาเท่าที่มีอยู่ และตัดส่วนของเสียงสวจำนวน 1 ใน 3 หรือ 84 เสียงออก 5. แก้ไขมาตรา 236 ที่ระบุว่าให้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร หรือสมาชิกรัฐสภา ยื่นเรื่องไปให้ประธานรัฐสภาหรือประธานสภาที่ตนเองสังกัดอยู่ โดยเปลี่ยนให้ยื่นต่อประธานรัฐสภาวินิจฉัยเบื้องต้นว่า เห็นด้วยจะส่งดำเนินคดีต่อปปช.หรือไม่เท่านั้น 6. กำหนดให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมาจากการเลือกตั้งโดยตรงของประชาชน เพื่อคืนอำนาจให้กับท้องถิ่น จุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์รองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ในฐานะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ยืนยันว่าร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญจะต้องเป็นประชาธิปไตยยิ่งขึ้น ไม่ใช่แก้แล้วถอยหลังเข้าคลอง ถ้าเป็นอย่างนั้นก็ไม่สนับสนุน ด้านฝ่ายค้านชงอยู่ 3 ประเด็น ก๊กที่ 3 ฝ่ายค้าน 6 พรรคประกอบด้วยพรรคเพื่อไทย พรรคก้าวไกล พรรคเพื่อชาติ พรรคประชาชาติ พรรคเสรีรวมไทย และพรรคพลังปวงชนไทย ตกผลึกอยู่ที่ 3 ประเด็น แยกกันยื่นร่วมกันตี ตามที่ประเสริฐจันทรรวงทอง เลขาธิการพรรคเพื่อไทย ทำหน้าที่หัวโต๊ะแถลงข่าวเมื่อวันที่ 14 มิถุนายนที่ผ่านมา 1. การแก้ไขมาตรา 272 ที่ตัดอำนาจสวในการร่วมโหวตเลือกนายก พรรคร่วมฝ่ายค้านจะยื่นญัตตินี้พร้อมกัน 2. แก้ไขมาตรา 256 เพื่อให้มีสภาร่างรัฐธรรมนูญหรือสสร พรรคเพื่อไทยจะเป็นผู้ยื่น ไม่ปิดโอกาสที่จะให้พรรคร่วมฝ่ายค้านอื่นมาร่วมเสนอ 3. ประเด็นอื่นๆ เช่น สิทธิเสรีภาพของประชาชน ระบบการเลือกตั้ง และเรื่องอำนาจสว รวมถึงการนิรโทษกรรมคสช.ที่ระบุไว้ในมาตรา 279 ขณะที่ก๊กที่ 4 คณะก้าวหน้า ล้มโละ เลิกล้าง ก๊กที่ 4 กลุ่ม Resolution ที่ประกอบด้วย คณะก้าวหน้า ไอลอ และพริษฐ์ วัชรสินธุ ผู้ก่อตั้ง กลุ่มรัฐธรรมนูญก้าวหน้า ซึ่งเปิดให้ประชาชนเข้าชื่อเสนอร่างแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญ เข้าสู่รัฐสภาเป็นครั้งที่ 2 โดยเน้นอยู่ 4 อย่าง คือล้มโละ เลิกล้าง 1. ล้มสว เดินหน้าสภาเดี่ยว ประเทศไทยไม่จำเป็นต้องเสียเวลาเพื่อออกแบบที่มาและอำนาจของวุฒิสภา 2. โละศาลรัฐธรรมนูญองค์กรอิสระ ปฏิรูปที่มา อำนาจการตรวจสอบ ให้สสเป็นฝ่ายคัดเลือก และรับรองตุลาการศาลรัฐธรรมนูญและกรรมการองค์กรอิสระ จากเดิมที่เคยเป็นอำนาจของสว 3. เลิกยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี แผนปฏิรูปปลดโซ่ตรวนอนาคตประเทศ 4. ล้างมรดกรัฐประหารหยุดวงจรอุบาทขวางประชาธิปไตย ด้วยการเพิ่มหมวดใหม่ในรัฐธรรมนูญชื่อว่า การลบล้างผลพวงรัฐประหารเมื่อวันที่ 22 พฤษภาคม พุทธศักราช 2557 และการป้องกันและการต่อต้านรัฐประหาร ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ สยามรัฐ และประชาชาติธุรกิจ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม สวัสดี